สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่น้องชาว YouTube นะคะ วันนี้ยายก็ จะมาเริ่มเรื่องเล่าให้ฟัง ว่า ทำไมยายถึงได้เข้ามาอยู่ในบ้านของ YouTube มาอยู่กับ เพื่อนๆและพี่ๆน้องๆนะคะ เริ่มเรื่องก็คือว่า สมัยก่อนเนี่ยที่ยายมาอยู่ตรงเนี้ย ยายก็ขอย้อนประวัติก่อน ยายมาอยู่ตรงเนี้ย ยายก็คือ เหงาไม่มีงานทำว่างเล่นแต่เกม ส่วนเกมเนี่ยเล่นแล้วมันสนุกนะคะ เหมือนวัยรุ่นเขาเล่นกันคือเอาไปตีเมืองนู้นตีเมืองนี้ตีเมืองนั้น มันก็สนุกนะคะ แต่ว่าสนุก แต่พอเราแพ้เขา เราก็ต้องจ่ายเงิน จ่ายเงินคือไงคะ ก็คือเอาเงินไปซื้อกองทัพหรือไปซื้ออาหารในเกมนะคะนะ ก็ อุปกรณ์ ในเกมทั้งหลายแหล่ที่เขาจัดให้เรานั่นแหละค่ะ พอเสร็จแล้ว เป็นเวลาอย่างเงี้ย 4-5 ปี รู้ไหมว่าเสียเงินเดือนละประมาณ600 ยูโรนะคะ อันนี้เรื่องจริง เรื่องจริง สามีก็บ่น แต่ไม่กล้าอะไรกับยาย ไม่กล้าว่ารุนแรง ไม่กล้าทำร้ายละไม่ค่ะ เพราะว่าเขารักเรานั่นแหละค่ะ ทีนี้มีช่วงจังหวะหนึ่งที่ยายมีปัญหาทางบ้าน เกี่ยวกับ ทางบ้านนะคะ ทางลูกบ้างอะไรบ้าง ก็ยายก็จะตั้งหลักกลับไป ทำกิจการที่บ้าน ยายก็กลับไปไปมาๆประมาณ2 ปี กิจการล่ม พอกลับมาพอช่วงกลับมาอยู่ที่เนี่ยนะคะ ยายก็ได้ทำงานช่วยสามีใช้หนี้นะคะ ใช้หนี้เพราะว่าเราเอาเขาไปใช้เอาเขาไป ล้มละลายว่างั้น ก็มาทำ1 ปี พอ1 ปีแล้วกลับไปเที่ยวบ้านอีก ทีนี้พอกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ยายก็ยังเล่นเกมอยู่นะคะ ยังเล่นอยู่แต่เล่นเบาลง พอกลับมาอีกครั้งหนึ่งทีนี้มันเจอประสบปัญหาเรื่องโรคระบาดนะคะ ยายก็ ไม่รู้ว่า จะทำอะไรคือว่างงานน้อยลงนะคะ เราก็ช่วงต้องเก็บตัวอะไรประมาณนั้นตามภาษาตามที่เรารู้กันนะณขณะนี้นะคะอันนั้นปีแรกนะคะ ยายก็เลยมานั่งทำกับข้าวกิน ตามภาษาของยายนี่ค่ะ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆ มีอะไรก็ใส่ลงไปนั่นแหละค่ะ จังหวะพอยายก็เอาไปลง YouTube ให้เพื่อนๆดู ทีนี้ก็มีน้องสาว น้องนะคะ บอกว่า ทำไมไม่เข้าไปใน YouTube ไอ้ในความที่เราไม่รู้จักเลยค่ะว่า YouTube เป็นอะไรหรือเป็นยังไง เราก็ไม่รู้จัก โอ้ยเราจะทำยังไงเนาะเราก็เลยกดเข้าไป พอกดเข้าไปตรงรูปของพี่ยูนะคะ เขาก็บอกให้เราแจ้งชื่อ เราก็แจ้งยังไงเนาะ เออเราก็ค้นหาด้วยความที่เราจบป.4 นะคะ ค้นหาว่าจะแจ้งยังไงเนาะพอจบแล้ว เออ เราค้นไปค้นมา ใช้ IG เราก็มีหลาย IG มากๆเพราะเราซื้อโทรศัพท์ทีละหลายเครื่องไม่ใช่ทีละหลายเครื่องหมายถึงว่าปีหนึ่งเป็นของขวัญปีหนึ่งเป็นของขวัญ ก็อันนี้คือเรื่องจริงคือยายจะเป็นคนที่ ชอบโทรศัพท์เพราะยายเล่นเกมอย่างที่ว่านั่นแหละ พอเสร็จแล้ว IG ยายก็หลายเครื่องมากแต่ว่าเบอร์เราเปลี่ยนบ่อยนะคะเบอร์นะคะเพราะว่า พอเราซื้อแบบ เขาเรียกว่าสัญญาณออนไลน์ที่เขาแบบ ลดราคาให้เราแต่เราต้องติดต้องสัญญากับเขานะคะ เราก็เปลี่ยนบ่อยทีนี้พอ IG มันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย มันก็กลับเป็นว่า เราไม่สามารถแจ้งเบอร์ได้อะไรได้ทีนี้ก็ไปจำอยู่เบอร์หนึ่งที่เรามีอยู่ที่ประเทศไทยก็เลยเอา IG นั้นขึ้นมา ค่ะเสร็จแล้วเราก็ ลอง ทำช่องดูทีนี้ก็ไปดูอาจารย์ทุกๆท่านเลยค่ะไปดูทุกท่าน บางท่านก็พูด น้ำเยอะเนื้อน้อย ยายก็เป็นคนโง่อยู่แล้วนะคะอันนี้พูดขอประทานโทษอาจารย์ทุกๆท่านนะคะอาจารย์บางท่านพูดสั้นมากและเข้าใจง่ายมากแต่อาจารย์บางท่าน พูดยาวมากและเข้าใจน้อยมากยายก็เพราะความที่ยายไม่ฉลาดนะคะยายก็ ไปเปิดช่อง เขาบอกว่าเปิดตรงนี้ยังไม่ได้นะอะไรยายก็ต้องไปหาผลท้ายยายไปเปิดช่องนี้ก็ไลฟ์สดไม่ได้อันนี้คืออีกข้อหนึ่งนะคะ ทีนี้ยายก็ลงคลิปไปอย่างที่ลูกๆหลานๆเห็นนะคะคลิปแบบตามภาษามีอะไรก็ใส่ลงไปแล้วก็คนก็หนึ่งยายทำกับข้าวไม่เป็น คือเป็นคนที่ว่าไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ตั้งแต่เล็กๆนั่นแหละค่ะนะคะก็ระเหเร่ร่อนไปเรื่อยๆก็ตามที่ ตามภาษาของเด็กเร่ร่อนทำอะไรไม่กินไม่เป็นต้องครูพักรักจำเอานะคะ เสร็จแล้วยายก็ พออีก2 เดือนให้หลังยายทำ YouTube มา2 เดือนยายไม่มีเพื่อนเลยค่ะไม่มีเพื่อน ก็ได้แต่ว่า IG ของแฟนมั่ง IG ของลูกมั่งมาดูแล้วก็ถูกใจแล้วก็ไปที่ Facebook มั่งเพื่อนที่ Facebook ก็ดูให้นะคะไม่มีเพื่อนคือไม่รู้จักว่าทำ YouTube เราต้องมีเพื่อนมีอะไรอย่างเงี้ยมีคนเข้ามาทักทายเรามีอะไรเงี้ยเราไม่รู้นะคะ จนวันหนึ่งมีหมูจ่าแล้วก็มาต่อมาก็ลุงตุ๊ เพื่อนคนแรกที่จำได้ติดใจนะคะติด จำไว้ในหัวใจแล้วก็ น้องน้ำ ภูไทย แล้วก็น้องจอยแล้วก็ นิตยาก็มีหลายนิดนะคะเขาอยู่สวีเดนทั้งนั้นเลยแล้วก็ฝรั่งฝั่งโขงแล้วก็น้อง หลาน จำชื่อไม่ได้เขาทำอาหารทำอะไรคือยายเป็นคนที่ไม่ค่อยจำชื่อนะคะเพราะแล้วยายพอเขามาทักยายก็ไปดูคลิปเขา แรกๆยายก็ดูไม่จบหรอกค่ะเพราะว่า หนึ่ง ความไม่รู้อะคือไปถูกอันนี้พูดตามภาษาซื่อๆไม่จบ พอต่อมาเราก็มันมีเพื่อนมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแต่เราก็ไม่มีเวลาที่ว่าจะไปทำมีแต่ทำคลิปปล่อยไปเพราะเพื่อนทักมาก็ทักไปแต่เพื่อนเก่าเราไม่มีเวลาไปเฝ้าเขาแล้วแม่นโมอีกแม่นโมอีกนะคะแล้วก็หลานกวางจำได้แล้วแล้วก็อีกหลานอีกหลายคนนะคะ เสร็จแล้วก็ ทำมาเรื่อย จน6 เดือนผ่านไป ได้เพื่อนมา700 กว่านะคะได้เพื่อนมา700 กว่าขาดอีก170 กว่า เวลาน่ะ มีคนช่วยดูเยอะมากนะคะมีคนช่วยดูเยอะมากอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ผู้ชมชาว YouTube ที่ผ่านไปและผ่านมานะคะที่มาดูและช่วยดูให้ยายบางท่านเขาก็ไม่สามารถคอมเมนต์ได้อาจจะมาจาก Facebook นะคะอันนี้ยายเข้าใจหรือบางท่านก็ไม่ได้สมัครชื่อคือเข้ามาดูของหน้าแคปของYouTube เขาเลยนะคะฮะเมื่อก่อนยายก็เคยทำแบบนั้นค่ะคืออยากจะดูอะไรแต่เราไม่ได้แจ้งชื่อเพิ่งมารู้ตอนที่ทำพี่ยูนี่แหละค่ะแล้วก็พอเสร็จแล้ว ยายก็ เกือบจะได้ตามกฎเขาแล้วล่ะ ก็มีน้องคนหนึ่งหลานคนหนึ่งมาช่วย หลานทันนะคะแล้วก็หลานมิก แล้วเราก็ตอนแรกเราไปบ้านหลานใจไปบอกว่าขาดนู่นขาดนี่เขาก็แนะนำเพื่อนมานะคะแล้วก็ หลายๆคนตอนหลังๆก็มา น้องโมนาแล้วก็แม่หน่อย พาวล่านิสมินยาแม่ดามกบ แล้วก็หลายๆคนที่ยายจำไม่ได้นะคะก็ขอบคุณไว้ณที่นี้นะคะที่ช่วยเหลือยายอันนี้เป็นคลิปที่เริ่มต้นที่ยายจะเล่าให้ฟัง แล้วก็พอเสร็จแล้วนะคะพอทีนี้ปีใหม่ยายได้ของฝันแล้วจากหลานทันให้ เสร็จแล้วยายได้ผ่านกฎทุกอย่าง เขาให้พอแจ้งชื่อ บัญชีบุคคลนะคะอันนี้ยายเริ่มมาบอกแล้วนะคะบัญชีบุคคล คือยายไม่ได้มีธุรกิจใหญ่ก็เป็นบัญชีบุคคลธรรมดาเป็นบัญชีธรรมดา ชื่อเขาให้แจ้งชื่อจริงแล้วนี้แหละค่ะไม่ใช่ชื่อช่องนะคะในตอนแรกนะคะแล้วก็ ชื่อที่อยู่นะคะที่เขาสามารถจะส่งจดหมายไปให้เราเมื่อเรา ผ่านกฎทุกอย่างของเขาแล้ว ที่เราสามารถจะมา ได้รายได้จริงๆกับพี่ยูแล้วนะคะอันนั้นเราแจ้งไปตามนั้นเลยค่ะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่เราใช้กับ Gmail ตัวนี้นะคะอันนี้เป็นคลิปที่ยายมาเล่าแล้วเริ่มมาบอกความสำเร็จแล้วค่ะ แล้วพอ แต่เพราะความไม่ฉลาดของยายพอแจ้งไปเสร็จแล้วยายผ่านหนึ่งข้อแล้วกำลังรอทีนี้กำลังรอให้ความที่กำลังรอ ช่วงปีใหม่ด้วย วันที่29ที่ยายได้ครั้งแรกยายก็เอ๊ะ ยายไปแจ้งผิดหรือเปล่าขอให้เราแจ้งชื่อช่องหรือเปล่าชื่อช่องของเราชื่อยายอยู่นะคะยายอยู่กินง่าย พัดถิ่นชาแนลนะคะเสร็จแล้วเอ๊ะ เพราะความฉงนใจก็เลยไปเปลี่ยน IG ใหม่ เป็นชื่อปัจจุบันนี้คือประภากูเบอร์ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะเขาให้แจ้งชื่อจริงเราเลยแต่ชื่อช่องน่ะจะมาตอนหลังตอนที่เราสำเร็จแล้วนะคะที่ เขาให้แจ้งใช่เขาจะมาตอนที่เราสำเร็จแล้วอันนั้นคือที่เราต้องได้พินแล้วอะไรแล้วอันนั้นนะคะแต่เพราะความไม่ฉลาดยายพอได้ปุ๊บยายก็รีบไปขึ้นกับเพื่อนเลยว่าฉันได้แล้วนะ อ้าวพอกลับมาดูอีกทีหนึ่งข้อที่3กลายเป็นสีเหลือง ทีนี้ก็นั่งรอสิคะนั่งรอเขาก็บางคนก็บอกว่าบางทีบริษัทเขาปิดช่วงปีใหม่ถึงวันที่4นะคะอะไรอย่างนี้ยายก็รอพอรอวันที่4ยายก็ได้จริงๆค่ะข้อที่3คือยายไม่ติดอะไรเลยค่ะยายไม่ติดเคยติดอยู่ครั้งหนึ่งยายลบไปแล้วเป็นสีแดง แต่อันอื่นยายไม่ติดเลยเขียวทั้งหมด ทีนี้มาวันที่4ได้ค่ะกลับมาจากทำงานอุ้ยดีใจได้ แต่คราวนี้ยายก็ไปอ่านรายละเอียดของเขาอีกเขาให้บอกว่าไปเข้าไปอ่าน เทรนเนอร์ของพี่ยูยายก็ไปอ่านจนตาของยายจะบวมนะคะคือเราเป็นคนที่ อายุมากแล้วนะคะอายุ53แล้วแล้วสายตาก็ไม่ดีก็อ่านจนตาบวมแล้วก็ไปกดตกลงแต่ในข้อตกลงว่าถ้าคุณตกลงตรงนี้แปลว่าคุณออกจาก เทรนเนอร์ออกจาก partner ยายก็เข้าใจว่า เราออกจากเขาแล้วเราไม่ต้องอ่านแล้วอะไรเงี้ยไม่ใช่ค่ะตกลงว่าเราจะไม่ทำรายได้กับเขาค่ะตรงนี้นะคะทุกคนจงจำไว้นะคะว่าตรงนี้อ่านที่เขาสอนเราแต่ไม่อย่ากดตกลงเด็ดขาดคืออ่านแล้วก็ ที่เราไม่เข้าใจอะไรไปอ่านให้ละเอียดแล้วก็เรียนรู้จากเขาได้เลยค่ะเพราะเขาสอนนะคะ แล้วก็ ที่เราผ่านข้อที่3ทีนี้ยายก็ติดอีกติดเหลืองอีกครั้งหนึ่งนะคะทีนี้ยายก็มารออีกจะได้ไหมเนาะจะได้ไหมเนาะจนผ่านมาวันที่6ได้ค่ะได้ข้อที่3เป็นสีเขียวอีกแล้วอุ้ยจะทำยังไงดีพอดีไปเจอ น้องคนหนึ่งเรียกเขาน้องดีกว่าเขาทำแบบนี้เลยค่ะข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3เขายายก็รอพอข้อที่3เขาให้ไปเปิดหารายได้ ข้างหลังคลิปเราจะมีรูปดวงตา เป็นสีเขียวสีเหลืองอะไรก็แล้วแต่ถ้าคนติดเหลืองติดแดงก็ต้องลบนะคะติดเหลืองนี่หารายได้ได้แต่ว่าก็ไม่เขาก็ไม่ค่อยสนับสนุนเพราะเรายังติดเหลืองคือเหมือนกับว่า มีโทษนะแต่ไม่ใช่โทษหนักว่างั้นคือเหมือนถึงว่า โทษไม่หนัก ถ้าสีเขียวนี่คือปลอดภัยทั้งหมดแล้วก็ไปเปิดหารายได้ตรงนั้นเลยค่ะนะคะ เป็นรูปตัว S ค่ะ อันนี้จะไม่พูดตรงๆนะคะเป็นรูปตัว S ตรงนั้นเลยค่ะไปหารายได้ไปเปิดหารายได้ตรงนั้นเลยค่ะนะคะ ทีนี้ ยายก็ จบคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวจะมีคลิปที่2เล่าต่อว่าการมาเป็น YouTube แล้วดีอย่างไรนะคะ หรือไม่ดีอย่างไรนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขถ้าคลิปยายถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะปลอดภัยนะคะปลอดภัยทุกๆคน ยายไปฉีด บ้านเราก็เรียกอะไรนะ ไปฉีดวัคซีนมาแล้วค่ะอันนี้คือเข็มที่2นะคะ ฉีดครั้งที่1เมื่อ3อาทิตย์ก่อน เขาบอก3 ถึง 4อาทิตย์นะคะ ถึงจะฉีดเข็มที่2ได้ตอนนี้ยายผ่านแล้วค่ะคือเข็มที่2นะคะ 95% ค่ะนะคะอีก 5% ไม่รับประกันค่ะแต่ 95% ที่รับรองว่า ปลอดภัยหรือว่าได้ผลนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยและก็ได้วัคซีนกันเร็วๆนะคะ โชคดีค่ะ